สบายดีสบายดี สบายดีดิตาซาเราไต่เด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮานำเด้อมื้อนี้ดิตาสิเกียมไปซื้อของมาเฮ็ดตำสมกินช่วงเพศมื้อนี้ดิตาปิดหานเนาะ โอ้ยเสียงรถดังแห้งขนาดมื้อนี้เฮาสิไปกินข้าวอยู่ร้านเคียงดิตาเพราะว่าเฮ็ดเที่ยงแล้วใหม่ๆว่าซั่นจ้าก็บ่ใหม่ดอกก็ผิดละละแต่ว่า เฮากำลังเกียมสิไปกินข้าวแต่ว่าส่วนครอบครัวไปกินเนาะจะมีตุ๊กรัดแล้วก็คนละซาวยังมากินกันหลายคนเซฟตำสมแล้วก็กินข้าวเที่ยงอยู่พุ่นเลย ก่อนอื่นเพิ่นเฮาสิพากันไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดตามกันก่อนเลยไปเบิ่งว่าเฮาสิซื้อหยังแหน่เพราะว่าดิตามีงบอยู่ห้าสิบพัน <laughs> ไปดิ ถ้าได้ก็ได้บ่ จะหาพัน ไม่ข่าวบ่บางเนาะ พอดี นี่ที่ของจ้านะจ๊ะ <laughs> ลองแล้วไม่ขาดูเลย ยังเออโลดหนึ่งเลยเออ บ้านแล้ว <laughs> เขาก็เลยมาหอแล้วเนาะซื้อผักซื้อมีมาแล้วเรียบร้อย อุปกรณ์ เกี่ยมจะไปให้ไปสวนเรียบร้อย อ๋อกระติบข้าว เพราะว่าเล็กๆหันเข้าไปก่อนแล้วลิตายังกลุ่มอาเทือนยังเกมหันเกมหนึ่งแต่ว่าเครื่องคอหันก็ยังถือมาว่าท่านเบิดดอกยังยังอีกเนาะ เดี๋ยวลิตาไปหอเนี่ยจะให้เล็กๆคนมาเอาอีกเทือหนึ่งเพราะว่า <sighs> สามสี่หกมันก็ไกลเติบ <laughs> ไกลสำหรับลิตาแต่ว่าน่าจะไกลสำหรับ คนอื่น มาหักก็มาไก่จะหอยเนาะกองลิตาสิตีนี่นะเพราะว่าลิตาถือของหนัก ก็คือทิปขาวสองทิปกะทิปบักใหญ่หนึ่งมาสันจ้า เหมือนถ้าจะว่าปิกนิกหรือว่า กินข้าวอยู่เทียงของเฮาเนาะ ลิตาจะให้เบิ่งบรรยากาศบรรยากาศ หลังเทียง นี่ ไปกันเลยจ้า ก็เฮ็ดกินผู้แป้งกับแป้งเนาะ ในเบิ่ง เอออีหยังเออดีแล้วมาใส่กล่อง ปึ๊บอ้าวอีช่างอันนี้ อีช่างอันนี้ โตอีหยัง เหรอโตอีหยังอันนี้เฮ้ย โตอีช่างอันนี้เฮ้ยเอ้ยโอ้ดาวใหญ่เลยเฮ้ย ว้าว
เพิ่นงามเนี่ยเขาไก่เพิ่นดูพี่ดอกสิเพิ่นมาขี้ได้
เจ้าคิดได้ว่าเขาจะไหวจะอุ้มมันลูกละ
มึงมึงแต่คนเตี้ยนี่ขี้ได้บ่ขี้ได้ก็ไว้โอ้โห
จะได้
เขาใส่รูปเว้ยเนี่ยเขาไปรูปแล้วดูเว้ย โอ้โหนะดีนะ
เย็ดลูกยังได้ลูกโต๊ะใจง่ายตึงเลยค่ะลูก หืมมามาหอมที่มาหอมมามาจับหนึ่งก็มาจับที่ลูกมาจับมา
ไปจับไป
มาจับมาจับพอมีแหงไว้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 
เจ้าก็มาจับอยู่บ่จับ
เออถือว่าอะไรดี <laughs>
โอ้
เวลาจะป่วยหน่อยเอาเอาเอาเคียงมาเนาะ
ถือโทรมา
เคียงเด้อเคียงเคียงเคียงตัวไปแปล
นอนอยู่นอนอยู่นอนสายที่ทางเขาผู้เดียวเลย หาแม่ไม่นาน
สีเรียบร้อย
เออจะค่ะ
ปูตอใช่นี่ปูตอตัวนี้บ่
เท่าไหร่
ปูตอตัวนี้เนาะ เอา
ตามมันทำมาพอซื้ออยู่ใส่ ผมก็มาตอบว่าคือมันเขาขายกันปะวะ
เออเพื่อให้เด็กน้อยเขาเนาะ นี่แหละเด็กสายแหละเอา เออ นี่มันจะมาฝากกันเว้ย มาตีมาตีมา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 แข่งหรอวะแน่แน่หรอกอ่ะมาแข่งมาแข่งเอาเอาใบแกะมา อ้อมแกะเนี่ย โอ้ยดอกก็ไม่อยากไปห้อมอีกมันหอนบ่วะ
หอมแก้มก็ยังไม่หอมเออแต่ว่าแต่ไหนเลยนะคนเฮานี่
มึงตีดอกเห็นบ่เออคนรอ คนรอว่าดีวะ คนรอก็ป่าจุกว่านี่เฮ้ยเออไม่ได้มาอยู่เออไม่ได้มาอยู่ พวกน้องเนี่ยมึง
เป็น
ขาวซองตริป มีผักก็มีอบไก่ด้วย ให้ใบหมอได้อบไก่คนมาอยู่เนาะคนมาดังหวานเบิด เข้ากับไปซื้อเครื่อง เปิดหานไว้ได้อเพื่อนพี่น้อง <laughs> ตำสมล้างเทีย
ฟิว
<laughs> นี่ครัวมาใหม่สองคน
ได้ดูดีขนาดนั้นเลยเนาะกูกูสูบไปตามเลน
พกตุ่มตามเดช
ได้กับเฮงมาแล้วเขามักเนาะ
เนาะ
ว่ามันเน็ตดีนะ
มาแล้วจากน้ำมีแล้ว
โอ้หนอดู ดูเดดีมาก ดีฮามากเดินหน้าทำสวยทำ ร่างกาย ร่างทรงไกสัน
มายืนใส่แห้งสินะ หน่อย เอาลงพักเทียบเลยค่ะ
คอยเอามาเลย
ใส่
เด็ก
โอ้เนาะขอโทษขอโทษคอยคอยบ่เห็นขอขอโทษ นี่สิอยากใส่อยู่เลย เป็น เออกะ ไปตั้งอยูรุมมาแล้วเนาะก็สิเอาพริกใส่ให้เนาะ พอดีแล้วเดือดร้อนที
กล่องไล่ไล่ต่างกล่อง ใจโอ้เป็นนะ มามาคิดปลูกกันมา
ทำไหวนะ
หวาน
ตำให้เผ็ดๆไปเลยพ่อแม่พี่น้องหมอเอิร์ธยืนบ่เห็นหัว หมอสู บัง มุบบับไปเบิด เปิดร้านใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาจากการ รีวิวนี่ขอในการ โลกโลกลงหันเลย กลิ้ง กลิ้งกลิ้ง มือนี้ดิตาสิมา เปลี่ยนอาชีพใหม่ด้วยพ่อแม่พี่น้องสิมาเปิดห้างอยู่ทึ่งรังบาทของดิตาเองได้เบิ่งอยู่ ตาเจ็ดสันตาสันหนึ่งอาหารตาเนี่ยกงหู ตาฟ้าเนี่ยแหละดิตาคิดว่านี่มาเบิ่งอุปกรณ์ของเราตะเกียม ตับเนาะนี่ รังเทียงนะจ๊ะมาเบิ่งผู้สาว โสดแต่ไม่สนิทเนอะ โอเค คือกันโอ้ยเดี๋ยวมึงหนากันกับที่เรื่องคือกัน ลงไหมเอา น้ำล้างมือ เอวล่าสุดยันครบเปื่อน
บ่แม่นข้อยใดว่าหน้า
เรื่องมึงมึงเรื่องมือพอขยายครบเปื่อนได้มึงสั่นจะเลื่อน อย่ากลัว บบไหม คันคันตกแห้งสิกลับคืนมาจาก
กลับอันนี้นี่
เทสเทสเอาน้ำมาเทส
กลับนี่บ่กลับอันนี้นี่
อืมเอา
ตัวนี้ก็
ตัวนี้กลับคืน
บางคนบ่เฮ็ดตรงๆลงแห้งๆตัวเบื้องน่ะ
อยากเห็นมันนี่แหละ
เอ้ย คนรอ เอา ไปกันหยาดไปกันหยาดอุ ไปเฮียวกับป่า
อ่ะมันมาชมวิว
มันมาชมวิวเหรอ
มันมาชมวิวนี่
โอ้ยโอ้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 ย
ตัวอีกหลาย
เอาไหม
อีกหลายอีกเลย เบิ่ง มาเบิ่งน้องพี่เบิ่งลูก มาเบิ่งน้องพี่มาหนามา อ้าวเอื้อยจับก็บ่ได้
ปึ๊บ เซอร์อบผิวเหรอ
อ้าว
อบผิวมือเดียว มือต่อมาเศร้าอบ
สงขา <laughs> แม่บอกตอง
<laughs> ปึ๊บ โอ้ยนางงามเทเด โอ้ยนางงามเทเด
ยังไง การที่ทางออกนี้ทางน้ำเสีย
เนาะ
เห็นแล้วแบบนี้ มันสองทางไปทางแล้วติมันมีสองทางพี่ซื้อมา
ค้างอยู่ใส่
นี่ทางจะนาน
โอ้
ไปเห็นอยู่
เออเนาะมันบาง
อืม
เออเยื่อนะ ไม่ไหว พี่นี่มันง่ายไปคือมันง่ายมาเป็นคือแล้วความแห้งโพด
จะมีเนี่ยเอาเห็นหน้าแล้วหรอคุณ
อ้าว
เดี๋ยวไปโต๊ะไปโต๊ะตั้ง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 
มันจะแซ่บมาก
ผมตั้งตรงอยู่ทั้งกลาง
แต่มีโรงงานยังอ่ะ
อืม
เจ็ดบาท
กาซิมไหมไม่ใช่แด่พายซิม
ชิมมัน
ทีมงานนี่ยังก็เอิญใช้ซื้อทีมงานซ้อกินเกี่ยง
ก็กินเกีย
แต่งานได้กับเกี่ยงนะกินยังก็ได้
กินแสบกินมวน
เป็นจังไดคะ หัวเย็ดที่นาฉันตี
คือบ่แสบเว้ย
วะเกือบไม่แนวนั้นวะ
เนาะ ไปยังไง นั่นบ่แสบ เรื่องนักเขียนบ่
ได้เห็นค่ะ
นักเขียนบ่
บ่ได้หน่อยผู้สร้าง นี่วันเสาร์สิเขียน
โอ้นี่เราคิดว่าดังๆอ่ะนะยกล้อพืดๆหนะ
เขาตามแล้วเขาถอดแผลเขาจะเอาคนข้าวใส่แบบเดียวเนาะ
ยามันก็ ก็มันแน่อะไรก็จะ
พวกนั่นแหละ
หนัก
กวดค่ะกวดค่ะจนไม่เหลืออะไรเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม
เป็นที่ยังเอา
อ้าวจ้าพ่อว่าจองอันเดียวค่ะ
เดี๋ยวว่ามันเหงามันเหงาอย่างมันเจ็บไปด้วยมันดาดเนาะ
โอ้
ทงยางเอาบ่
อยู่หนาไว้ที่
ทงยางเอาบ่
ขนาดเนาะ
เอาบ่ทงยางกับปุ่น
ยังมีอีกข้าวอะไรกัน
แอน
แม่นบอก ข้าวถีบเขาบ่โทรเออแต่ว่า
อยู่หนาไว้ที่กระดาษ
รู้รู้
ทั้งมือก็เต็มที่แล้วเด้ยัน
อืม
ก็ว่าสร้างครับ
แซ่บอยู่
อกไก่
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
โอเคใส่น้ำตาลเดือนเต็ม
<laughs> อกไก่จะน้ำตาล อืม
กินข้าวอยู่หน้าบ้านดิ
อืม <laughs> โอ้ยอ้ำเออคือกันอีก เออ เออ
โอ้ย
ก็ได้ขออันนี้
อันนี้ ไปยามใดผ่านไปแต่ยามเสาร์
แม่นบ่
อืม
ปล่อยไปแต่ย่ำแน่แล้วมันถือ
เป็นยามนี้อืมแล้วเรายุ่งวิ่งมาไปยามแดง
อืมปล่อยไปแต่
ตามที่โมงก็ไป
บ่ ฮะ เสื้อชิอยู่น้ำป่า จีเบื่อแล้วเบอ เกี่ยมจีเบื่อ ดงเซ่ต่อเนาะวันนี้ ไปไปเที่ยวเซ่ ไปเที่ยวเซ่วะ พี่จักขาได้แล้วทางนั้น <laughs> โมได้ฝ่าพอดีแล้วพี่จักขาแล้ว
หนาโอ้ยหนานี่
นี่หยัง
แม่บอก
โอ้ยหนักโอ้ยหนีอยู่
นะคะก็มาส่ง ลูกๆร้านๆเมื่อแหละเป็นอย่างเรียบร้อยแล้วชิไปใส่ หลังจากมาส่งเพิ่นออกเมื่อแล้วเฮากะ โดยเฮาก็สิเกียมไปกู้ศาสตร์บ่ยังมาเมียนเพราะว่าดิตากะมีเบียกสิไปต่อคือกันเนาะมื้อนี้ เฮ้ถือว่าแล้วไปอีก ขาบหนึ่ง กินข้าวกินน้ำล้างบักล้างเหือ โอ้ยอันนี้จืด ย้ายไว้ในจืดแม่ฝากไปเถอะนี่ อาดเก็บบูนผ้าห่มผ้าโปก เกี่ยมออกเมื่อเฮือนเมื่อซานเนาะค่ะเนาะผู้ค้าในกันซื้อกระติกน้ำ แอม ไปจ้ากลับบ้าน ข้าก็สิเกี่ยวออกเมื่อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ข้าก็กินข้าวแล้วเป็นยาเรียบร้อยเฮามาเก็บเก็บเครื่องเก็บของจ้านี่ตาก็สิมาขอ จบคลิปเพียงสำนี้เด้อขอใจที่ติดตามและก็ห้ามส้มคลิปหน้าพอกันใหม่จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ติตาได้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อและสำหรับคลิปนี้เป็นใจอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเด้อที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดติดตามติตาแหน่ที่แอป TikTok ดานุ่มนี่ บ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่